ผมแข่งมาตั้งแต่ประมาณถ้าเป็นมน่าจะประมาณมสามครับนาน
สิบสามแข่งรถแล้ว
สิบสี่ใช่ เราเป็นเป็นโปรเจกต์กับหนุ่ยมานานแล้วเหมือนกันหนุ่ยบอกงั้นส่งคลิปไปคนหนึ่งก่อนแล้วกันครั้งแรกบุรีรัมย์อ่ะหมุนทุกโค้ง
ครับ
ก็เอาแนวทางจากการทำรถรถแดกนี่แหละมาผสมใช้
อืม
อ่า
บ้างไม่ใช้บ้างอะไรครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Drivers Talk ของเราในวันนี้นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับนักแข่งในรุ่นของสยามทรัคทั้งสองท่านกัน เดี๋ยวไปพบกันครับว่าเขาจะเป็นใคร ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ Isuzu สุพรรณแล้วนะครับผม สวัสดีครับพี่พีชสวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ ก่อนที่เราจะคุยกันในเรื่องของมุมของทีมเนาะ เอาเป็นประวัติส่วนตัวของพี่ๆทั้งสองท่านก่อนดีกว่าว่าพี่ๆเริ่มเข้ามาในวงการมอเตอร์สปอร์ตได้ยังไงตั้งแต่ day one เลยครับ ขอเป็นพี่ๆก่อนละกันให้พีทเล่า
ผมนะครับพีชสุพรรณนะครับก็ประวัติจริงๆแล้วก่อนที่จะมาในส่วนของทางเรียบพวก circuit อะประวัติจริงๆแล้วมาจากออฟโรดครับมาจากที่แบบว่ากลุ่มทางสุพรรณบุรีชอบเที่ยวออฟโรดรุ่นพ่อเนาะผมแข่งมาตั้งแต่ประมาณถ้าเป็นมน่าจะประมาณมสามครับ
ครับ มสามนะอายุเท่าไหร่พี่พี
น่าจะสิบสิบสามสิบสี่นาน
สิบสามแข่งรถแล้วโอ้โห
สิบสี่ใช่ ตอนนี้สามแปดแล้วครับสามแปดสามเก้าแล้วครับ
โอ้โห สิบสามผมแถวแถวบ้านผมเตะบอลอยู่นะพี่สิบสามพี่แข่งรถแล้วเหรอ
ยุค ยุคยุคนั้นจะเป็นรถไอ้เนี่ยครับไอ้ซูซูกิแคริเบียนรถที่เที่ยวป่าได้แล้วก็เอาไปแข่งได้อะไรเงี้ย
คาริเบียน
เดี๋ยวนะแข่งออฟโรดเนี่ยกับแข่งแรลลี่มันมันไม่ใช่อันเดียวกันเนี่ยใช่ไหมฮะ
แยกกันเลยครับ
มันแยกกันใช่ไหมฮะ
ต่างกันมากออฟโรดก็จะถ้าภาษาเราเนาะมันจะเหมือนลูกทุ่งหน่อย
อืม
ใช่ใช่
อืม
บ้านๆระบบ safety ก็ roll bar ไม่ได้มีอะไรมากกดกดก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แข่งมีเนวิ่งไปกดเวลาวินอะไรเงี้ยครับส่วนแรลลี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละเป็นเรื่องของการแข่งขันที่แบบค่อนข้างค่อนข้าง
อ่า อืม อ๋อ
ใช่ระยะ
ตึง
คือผมมาชอบดูคลิปมากเพราะผมเองก็ชอบแต่งรถแนวออฟโรดแล้วกันแต่อาจจะไม่ได้สายออฟโรดขนาดนั้นแต่คราวนี้ผมไปดูคลิปที่เขาแบบต้องมีขับไปสองคนแล้วที่เหมือนรถลงไปในโคลนลึกๆ
อืม ครับ ครับ ใช่ใช่
มีวินอ่า
แล้วก็ต้องโดดน้ำลงมาอย่างนี้เหรอพี่
วินใช่ รถจะจอดก่อนออกตัวคนก็จะต้องกดเวลาวิ่งขึ้นมารัดเข็มขัดแล้วรถถึงจะออกไปได้
อ่า อ่า
อ๋อครับ
พอปีหลังๆมาก็จะตัดตรงนั้นไปเป็นแค่กดนาฬิกาแต่ตอนจบอ่ะ
อ๋อ
ก็ต้องวิ่งลง
เนต้องกระโดดลงไปไปเอาเชือกออกมาแล้วเกี่ยวแล้ววิ่งไปกดนาฬิกามันเป็นเสน่ห์ครับ
อืม มันเป็นเสน่ห์
บางทีเราขับมาเร็วแค่ไหนน่ะ
ครับ
มาแพ้กันตรงมัน
อืม
วิ่ง
และพี่แข่งอยู่กี่ปีครับตอนออฟโรดตอนนั้น
ครับ โอ้โหผมแข่งจนมาสิ้นสุดปี สองพันสิบแปด ครับตอนนั้นก็เริ่มมาขับเป็นรถ Isuzu แล้วนะครับ
อิซูซุแล้ว
ก็จะเรียกว่ารุ่นปีกนกปีกนกก็คือเป็นรถคล้ายๆรถ
อ๋อ
production นะครับรถโรงงาน
อืม
แล้วก็แข่งได้แชมป์สองปีแล้วก็หยุดแล้วก็จะมาต่อในใน
ครับ
part ของแรลลี่ก็เลยไป cross country ต่อครับแรลลี่ก็คือ sprint แรลลี่ sprint ที่รถรถเก๋งแข่งอันนั้นคือ
อ่ะ ครับครับ
ทำทางได้เข้าไป pace note
ครับ อืม
ซ้อมสามรอบแต่พอเป็น cross country rally มันก็คือตามชื่อครับก็คือว่าแจกสมุด
อ่า
ไปตามนี้เลยไม่มีรู้ทางก่อน
อ๋อ
แล้วก็แข่งไปในเส้นทางกึ่งออฟโรดแล้วก็กึ่งแบบความเร็วสูงผ่านหมู่บ้านผ่านข้ามประเทศอะไรเงี้ยครับ Asia Cross ใช่
อืม สนุกไหมครับพี่ตรงนั้นอืม
ปีแรกที่ไปไปพม่าไปจบที่โนเอ่ออะไรนะเนบิดอร์มั้งครับใช่ก็สนุกค่อนข้างสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะมันแข่งแปดวัน
อืม circuit เนี่ยเราวิ่งกัน สี่สิบห้านาที สามสิบนาทีไปเจออ่าเขาเรียกว่าแรลลี่นี่
ใช่ใช่
แปด วัน สามพัน กิโล
ตื่นตีห้าหกโมงขึ้นรถแปดโมงเดินทางเก้าโมงแข่งจบห้าโมงเย็นไปโรงแรมกว่าจะได้นอนดูรถเที่ยงคืนแล้วก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยครับแปดวันแล้วก็เลยคุยกับทางทีมว่า
อือหือ ครับ
เราจะไปต่อยอดอะไรกันดีไหมจริงๆแล้วก็มีเราเป็นเป็นโปรเจกต์กันหนุ่ยมานานแล้วเหมือนกันว่าแก
อ่า ครับอืม
อยากไปขับรถรอบนะเราเราใช้คำว่ารถรอบ
อืมใช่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 รอบ
รถรอบ
ใช่ก็เลย
ก็คือรถ circuit อ่า
ใช่หนุ่ยบอกงั้นส่งพีทไปคนหนึ่งก่อนแล้วกันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับส่งผมไปก่อนคันหนึ่ง
อืม ส่งไปลองเชิงด้วยเหรอพี่หนุ่ย
ใช่
ส่งไปเอาส่งไป
เอาอย่างนั้นเลย
ทำรถเออ
เอาข้อมูลก่อนเพราะเราใหม่
อ๋อ
ใช่ครับ
มาก
ครับ
อ๋อครับ
เราไม่มีโน้ตฮาวเลยครับรถ
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นไม่เคยอะไรมาก่อนเลย
รถเราสร้างใหม่เราไม่ได้แบบว่าไปเอาสำเร็จมาหรือไปถามใครเลยเรา
อืม อืม
ไปกันใหม่ๆเลย
อ๋อแสดงว่าตอนที่เริ่มวิ่ง
อืม
circuit เนี่ยก็คือเริ่มวิ่งในปีอ่าสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมพี่พีทใช่ไหมอ๋อแล้วทุกวันนี้พี่พีทยังแข่งอ่าเขาเรียกว่ารถอ่า
น่าจะน่าจะประมาณนะครับครับ
Rally Cross Country อยู่ไหมครับ
แข่งครับควบคู่กันไปตลอดเลยครับ
อ๋อก็คือแข่งคู่กันไปเลย
ใช่ครับเราจะต้องแข่งรายการใหญ่ที่สุดคือ Asia Cross Country Rally ทุกปีแต่รายการในไทยก็จะเป็นชิงแชมป์ประเทศไทยครับก็ยังแข่งอยู่ครับ
อืม อ๋อ ผมขออนุญาตมาที่พี่หนุ่ย
ครับ
บ้างดีกว่าว่าประวัติความเป็นมาในวงการมอเตอร์สปอร์ตของพี่หนุ่ยเนี่ยเป็นมายังไงใกล้เคียงกับพี่พีทมากน้อยขนาดไหน
ก็จริงๆก็แนวแนวเดียวกันครับก็คือเราชอบความเร็วมาตั้งแต่เด็กๆครับตอนนั้นก็คือตอนที่รุ่นแข่งออฟโรดผมก็ไปกับทีมออฟโรดเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ไปชอบทางเรียบด้วยผมก็เลยทำทางเรียบไปแข่งของผมด้วยต่างหาก
แนวเดียวกันเลยอืม ครับ อืม พี่หนุ่ยกับอ่าพี่พีทเนี่ยก็คือโตมาด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ตรงด้วยกัน
ออฟโรดมาด้วยกันตั้งแต่
ใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กเลย
ยุคแรกเลยใช่ครับ
ตัวเปียกเลยครับ
โอ้ตั้งแต่โอ้โห
ครับ ใช่
สายมอเตอร์สปอร์ตมาด้วยกัน
<laughs> ใช่ครับ
และได้เห็นได้ยินมาว่าพี่หนุ่ยเองก็นอกจากที่ของของพี่พีทเนี่ยเขาอาจจะไปสายแบบแรลลี่เป็น cross country แล้วก็เป็น circuit แต่
ใช่
ครับ
ของพี่เนี่ยจะมีเพิ่มมาอันนึง
ครับ
มี drag ด้วยอ๋อ
ใช่ครับก็คือเราก็เหมือนแบบชอบ drag ด้วยแล้วก็เหมือนออฟโรดด้วยเราก็เวลามีงานแข่งออฟโรดก็ไปออฟโรดงานแข่ง
อืม
drag เราก็ไป drag ต่างหากใช่ครับ
ก็ง่ายๆพี่เอาทุกทางเลยก็เอาผมเอาจริงๆนะพี่สองคนก็น่าจะใช้ชีวิตทุกวันอยู่ในสนามแข่ง
ครับ ครับ
อยู่กับรถตลอดเวลา
ครับ
และรถที่พี่ใช้ในทุกๆการแข่งขันเนี่ยเป็นรถยนต์ดีเซลหมดเลยป่ะครับหรือว่า
ใช่ครับดีเซลหมดเลยครับอีซู
หมดเลยครับ
อืม
หมดเลยใช่ครับ
อิซูซุหมดเลย
ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้พี่ชอบดีเซลดีกว่าทั้งสองท่านเลย
ชอบเหมือนชอบดีเซลมาตั้งแต่แรกๆเลยอะเหมือนเราชอบดีเซลมันมีเสน่ห์มันเออมีแต่สมัยก่อนตั้งแต่ยุคยังไม่มี
อืม
common rail นะครับ
อ่าครับ
เป็นปั๊มสายก็เหมือนแบบ
อืม
ทำปั๊มทำหัวฉีดเออมีฟันนิดๆเออเราก็เหมือนแบบดูแล้วมันมีเสน่ห์ดีอะน่า
อืม
น่าทำน่าวิ่งครับ
อืม
ครับแล้วมายุคปัจจุบันดีเซลแรงแล้วไม่ต้องมีฟันแล้วด้วยครับมันก็ยิ่งแบบเออน่าค้นหาไปเรื่อยครับมันก็เหมือนพัฒนากันมาเรื่อยครับ
อืม อืม
ต้องย้อนไปหลายๆปีก่อนสมัยก่อนยังไงดีเซลเครื่องมันฮิตกว่าเบนซินอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
อ่าถูก
แล้ว
ใช่ใช่
ต้อง
เวลาเราแข่งขันในการที่แบบไม่ว่าจะเป็นรุ่น open หรือพูดถึงออฟโรดนะครับเวลาลุยน้ำนะดีเซลไม่มีเคยมีปัญหาไงเ
ครับ อืม
ครับ
พราะสมัยก่อนไม่มีระบบไฟมาคุมอะไรอย่างนี้
อ่
ใช่ใช่
พอ
า
ครับ
เราใช้ดีเซลมาเราก็รู้สึกว่าหนึ่งก็ประหยัดสองก็ไม่
ใช่ครับ
อืม
จุกจิกอะไรประมาณ
ครับ
อืม
ใช่สมัย
นี้ครับพี่
อืม
ก่อนเบนซินเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีอะไรซิ่งมาอันนี้ใส่อันนู้นชุดคิดใส่แรงยังไงก็แรง
อ่า
โน้ต
แน่นอน
อืม
ฮาวจากญี่ปุ่นมา
ใช่ครับ
เอ
ทุกอย่าง
อะไรเงี้ยครับ
เอาง่ายๆพวกพี่ชอบความท้าทายดีกว่า
ครับ ใช่ครับ
เราเรียกว่าชอบความท้าทายเพราะถ้าพี่พูดมาอารมณ์แบบว่าโอเคเบนซินเนี่ยมันก็มีชุด kit มาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เหมือนจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยก็ว่ากันไปแต่ดีเซลเนี่ยคือมันต้องเขาเรียกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อาร์ แอนด์ดีเองล้วนๆเลย
หาค้นหาใช่ครับค้น
ชุดคิดเอง
เออ
ค้นหาอย่างเดียวเลยครับแล้ว
นี่ครับถึงบอกว่าแบบอืม
แล้ว ใช่ครับแล้วเราจะทำยังไงให้มันวิ่งสู้กับเบนซินได้อะไรเงี้ยใกล้เคียงอะไรเงี้ยเราก็คิดอย่างนั้นว่าเออ
เออ เขาเรียกว่า
จนเดี๋ยวนี้ก็ดีเซลก็แรงมากๆเลยครับ
อืม ความยากง่ายและประสบการณ์นะกัน ที่พี่ turn จากรถเขาเรียกว่าความรู้ที่มีอยู่ในรถแรลลี่เนี่ยมาเป็นรถ
อ่า
circuit เนี่ยเส้นทางมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมจำได้เลย first ครั้งแรกบุรีรัมย์อ่ะ
อืม
หมุนหมุนทุกโค้ง
อืม
คือคือเราไม่มีความเข้าใจในเรื่องของทางเรียบเลยเราขับ
ครับ
cross เราเป็น four เราสะบัดเข้าแต่จริงๆแล้วพอเรามาขับเป็น circuit มันคือรายละเอียดที่แบบเล็กน้อย
อืม
เล็กน้อย
มาก
ครับ
ใช่
ก็ให้หนุ่ยพยายามช่วยหาข้อมูลหนุ่ยก็ต้องมาเนี่ยพยายามทำเครื่องให้แรง
อืม
ครับ
ไม่พังและควันไม่ดำส่วนผมก็ต้องขับมันให้ได้
เออ ขับมาให้ได้อืม
ใช่มันยากมากครับ
ส่วนมากผมก็แข่งทางเรียบพีทก็แข่งคอร์ส
อืม
แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับคนละทางกันมารวมกันอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เราก็เอาแนวทางจากการทำรถทางเรียบรถแดกนี่แหละมาผสม
เออ อืม
อ่า
ใช้บ้างไม่ใช้บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
กติกา
กติกาด้วยอ่า
เรื่องธงนี้ผมต้องนั่งจำกันเป็นวันๆแรกๆ
ใช่ใช่
เรื่องของอ๋อ
ผมโดนสจวตเรียกตลอดเลยไอ้ธงนี้คืออะไรอะไอ้เหลืองไอ้แดง
เออ
เออใช่ครับ
อะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้อะครับ
อ่าเข้าใจ
ครับ
ธงเหลืองเรายังแซงกัน
พี่
ครับ
กระจายเลย
<laughs> เทคนิคในการขับแรลลี่เนี่ยมาใช้ในการขับ
อ่า
circuit ยังไงบ้างครับ
คือต้องบอกเลยว่าครั้งแรกเราคิดว่ามันเหมือนกันพอจริงๆแล้วแรลลี่เนี่ยคือการแข่งกับตัวเราเองเพราะว่าเราไม่มีคนอื่นเราพยายามทำตามทุกอย่างที่เราคิดเอาไว้ให้มันออกมาให้ดีสุดแต่พอมันเป็นของ
อืม อืม ครับ ครับ
circuit เนี่ยมันมีคนอื่นเข้ามาแจมแล้ว
อ่า
ความกดดันก็สูงแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องปรับตัวเองใช้ว่าเออต้องใจเย็นเราจะต้องทำยังไงกับมันใช่พี่
ใช่
อืม
กระจกเราต้องปรับมุมมองทุกอย่างใหม่หมดเลยแล้วก็ต้องพยายามขับยังไงออกมาแล้วให้เป็นคนที่ดูไม่แบบว่าเกเรอะไรเงี้ยพี่ใช่เพราะเราไม่รู้ตัวหรอกในนั้นน่ะใช่
เอาไม่รู้แก อ่าใช่ใช่
เราเบรกพลาดจุดหนึ่งเราก็ไปชนเขาแล้วอย่างเงี้ยพี่
เออใช่
เราช้าก็ไปขวางพวกพี่ๆเขาอีกโอ้มันมันเหมือนเราต้องโฟกัสทุกอย่างครับทั้ง
ใช่ใช่
อืม
ธงแถมยังมีเรื่องของธงควันดำอีก
อืมใช่
ใช่
พวกเราจะพลาดกันตลอดแรกๆอ่ะเพราะว่าเราแบบไม่รู้เลยเพราะ
อืม
สังเกต
อ่า
ผมก็ไม่มี
ไม่ทัน
เข้าใจ
นี่ไม่มีคนสั่งด้วยนะครับ
ครับ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีวอด้วย
แรกๆไม่มีใครพูดเลยไปคนเดียวเลยใส่หมวกกันน็อกลุยอย่าง
อ่า
ใช่
เดียว
เขายกธงแดงให้รถเรียกรถกับพิษพวกเรายังวนกันอยู่เลย
ยังไม่เหลือ
<laughs> แล้วของพี่ดีกว่าพี่บอกว่าพี่มาทางตรงเดียว
ครับ
พี่จับพวงมาลัยเหยียบสับเกียร์อย่างเดียวเนี่ย แล้วพอพี่มาเจอ circuit เนี่ย เอาความรู้สึกของพี่บ้างพี่รู้สึกไงบ้าง
มันก็
อืม
คือช่วงออกไปเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายเคียงแต่คือมันมีรถด้านข้างเราครบทุกอย่างแล้วเหมือนเราต้องเบรกแล้วเราต้องเลี้ยวด้วยอะแล้วอีกอย่างเราก็ต้องสังเกตธงด้วยว่าเออข้างหน้ามีอุบัติเหตุไหมหรือว่า
อ่า อืม ครับ อืม
มีอะไรเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เปล่าอะไรเงี้ยเราก็เหมือนต้องคอยสังเกตด้วยมันก็เหมือน
อืม อืม
ใช้ทักษะการขับมากขึ้นนะครับทุกอย่างก็ต้องต้องคำนวณให้ให้ดีครับครับ
อืม ต้องคำนวณให้ดี
มันมันก็สนุกอะครับสนุกอีกแบบเลยทำไป
ใช่สนุกสนุก
อืม
ทำมา
มันสนุกกว่าเยอะ
ชอบกว่าเด็กอีก
ตอนนี้ผมรู้จักพี่มากขึ้นแล้ว ทั้งพี่พีทและพี่หนุ่ยแล้วเนี่ยสองคนนี้มาเจอกันได้ตั้งแต่เด็กแล้วเนาะแล้ววันหนึ่งที่พี่มาฟอร์มทีมที่มีชื่อว่า
ครับ ครับ
ISUZU สุพรรณเนี่ย ความเป็นมาคือยังไงครับพี่อ่า
ก็ Isuzu สุพรรณนะครับก็เป็นโชว์รูมขายรถแหละ
ครับ
มีด้วยกันทั้งหมดแปดสาขานะครับที่สุพรรณหกแล้วก็ที่อยุธยาสอง
อืม
ก็คือ Isuzu สุพรรณจริงๆแล้วครับนอกจากขายรถแล้วเบื้องหลังก็คือทุกอย่างที่เป็นสปอร์ตนะครับใช้คำว่าสปอร์ต Isuzu สุพรรณสปอร์ตคือ
ครับ ครับ อืม ครับ
คือแบบว่าสนับสนุนทั้งกีฬาตอนนี้ก็ยังมีทีมฟุตบอล academy
ครับ
โอ้คำถามคือ
ครับ
ที่นี่รับทำรถไหมครับ ถ้าผมดูอยู่แล้วผมแบบ เฮ้ยพี่พี่พิษพี่พี่หนุ่ยผมอยากทำรถเหมือนพี่อย่างเงี้ย
อ่า
พี่รับทำไหมครับ
ก็พูดตรงๆครับปีนี้ก็มีเข้ามาทั้งสองประเภทนะอย่างหนึ่งรับมาหนึ่งคันอย่างละ
อืม
ครับ
หนึ่งคันคือออฟโรดหนึ่งอ่าแรลลี่คอร์สหนึ่งคันแล้วก็ทางเรียบหนึ่งคันรับทำครับ
รับทำ
รับทำครับแต่
ครับ
ด้วย
ว่าอาจจะต้องดูคิวนิดนึง
โอเค
พูดง่ายๆว่าถ้าถ้ารถทีมไม่พังเยอะก็รับครับ
เอาถ้ารถทีมอะ
ถ้ารถทีมทำเยอะคิวเต็มครับ
รถทีม ผมเข้ามาผมก็เห็น เอ๊ะ นั่นรถแรลลี่ไม่ใช่ภาษาไทยนี่แต่เป็นรถของ
ทางลาวครับส
ลาว
ทางลาว
ปลาว
ครับ
อ๋อสปลาวก็ส่งมาให้ทางนี้ทำ
ใช่ครับ ไปอิสุลาว ส่งมาครับก็คือว่าทำแบบนี้เลยจบไม่ต้องไป
ครับ
อืม
คิดเองแล้ว
ก็เอาง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกออฟโรดแรลลี่คอร์สคือทุกอย่างเนี่ย
อ่าแรลลี่คอร์ส ครับ
ครับ
มันผ่านประสบการณ์ในการพัฒนาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วจนวันนี้
ครับ
ใช่ครับ
มันอยู่ตัวแล้ว เพราะฉะนั้นก็ใครที่จะทำก็เหมือนกับไม่ต้องไปพัฒนาและเสียเวลาเองถูกไหมครับทางนี้ก็มีสูตรสำเร็จแล้ว
ครับ
อยากให้พี่ๆอ่าฝากช่องทางการติดตาม พร้อมกับช่องทางการติดต่อของพี่ทั้งสองท่านหน่อยครับผม
ก็จริงๆถ้าอยากติดต่อถ้าแบบช่องเดียวแล้วมาเจอกันหมดก็เป็นช่องทางของ Isuzu สุพรรณสปอร์ตนะครับแฟนเพจนะครับแล้วก็ของผมครับพีทสุพรรณครับ
ครับผมก็เหมือนกันครับก็ติดต่อผมได้เลยครับเพจผมก็หนุ่ยเปิดสุพรรณแล้วก็ทางอีซูซุสุพรรณก็สามารถติดต่อได้ครับ
อืม สำหรับท่านใดที่เขาเรียกว่าอยากจะติดตามการแข่งขันของทั้งพี่ๆและพี่หนุ่ยก็สามารถติดตามได้
ใช่ครับไม่ได้ทำแค่แบบรถแข่งอย่างเดียวครับผมทำแบบรถบ้าน
ครับ
รถบ้าน
ใช้งานด้วยใช่
อ๋อ
ใช้
ครับปรับจู
ทำ
งาน
นใช่ครับลูกค้าออกจากศูนย์มา
อ๋อ
มาปรับจูนประหยัดน้ำมันขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นรับทำหมดเลยครับทุกอย่างครับ
อ๋อ ก็คือนอกจากทำรถแข่งแล้วพี่หนุ่ยเองก็ยังรับทำรถบ้านด้วยอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวคนจะเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยถ้าไม่ทำแข่งรถจะโทรหาพี่ไม่ได้ไม่ไม่จริง
ครับ ใช่ใช่ครับ
ๆไม่ใช่
ใช่ครับหลักๆทำรถบ้าน
ทำได้ทุกอย่าง
แล้วก็ถ้านึกถึงรถอีซูก็นึกถึง
<laughs> ครับ
Isuzu สุพรรณครับ
คำถามสุดท้ายพี่ก่อนที่เราจะจากท่านผู้ชมไปวันนี้ ผมอยากจะถามคำถามนึงแล้วกันว่า ปีนี้พี่เองก็มาลงในรายการของ พี ที Maxnitron Racing Series ในรุ่นของอ่าสยามทรัคอยากรู้เหตุผลว่าทำไมพี่ถึงเลือกลงรายการสยามทรัคของเราครับผม
ชอบครับชอบการจัดการนะครับแล้วก็ชอบที่สุดคือสนามสงขลาครับเป็นการที่ทำให้เราได้ทำรถไปแข่งแล้วพอเห็นแฟนๆเข้ามาทำให้เรามีกำลังใจอยากจะแข่งรถต่อเลยครับ
อืมใช่ครับ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราพบปะกับผู้คนครับ
ครับ
เยอะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับของผมครับ
ของผมก็เหมือนเรื่องกติกาชัดเจนแล้วก็เหมือนความปลอดภัย
อืม
ต่างๆโดยรวมครับคือดีทุกอย่างเลยครับการแข่งขันเวลาแข่งเสร็จก็คือมีการตรวจสภาพได้ละเอียดอะไรเงี้ยครับครับเราก็เหมือนแบบชอบครับแล้วอีกอย่างก็คือเรื่องฟันของฟันดำด้วยครับ
อืม ครับ ครับ
ครับผมชอบแข่งแบบไร้ฟันอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ
อืม
ครับ
อืมก็ยังไงก็รายการสยามทรัคมันก็จะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพี่ๆนักแข่งทุกๆท่านเนี่ยเข้ามาร่วมการแข่งขัน
ครับ
รายการพีทีของเราเองเราก็ไม่ได้บอกว่าการเดินทางของเรามาในวันนี้ เราไม่ได้บอกว่าเราเขาเรียกว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ในแต่ละปีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเขาเรียกว่าข้อผิดพลาดขึ้นระหว่างทางได้
ครับ
แต่ซึ่งเราเนี่ยนำข้อผิดพลาดเหล่านั้นมาเป็นประสบการณ์มาเป็นบทเรียนให้เราพัฒนาให้ดีขึ้นในปีต่อๆไปนะครับ จบลงไปแล้วนะครับกับรายการ The Drivers Talk ใน อี พี นี้นะครับสำหรับ The Drivers Talk ใน อี พี หน้าจะเป็นนักแข่งท่านใดติดตามชมกันนะครับ